กราบทักทายสบายดี FC พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเนาะ มื้อนี้ก็สิพามาชมวิวเนาะ เขตบางนารอบนอกเนาะพี่น้อง มาเบิ่งการจราจรและกะความเจริญของเพิ่น ช่วงนี้ก็สิเป็นเวลาตอนเช้าๆ เนาะพี่น้อง หลังจากกลับจากทำงานเนาะ เบิ่งถนนหนทางบ้านเพิ่นเนาะพี่น้อง มีทั้งชั้นลอยฟ้า ข้างบนสิเป็นทางด่วนเนาะพี่น้องเนาะ สามเส้นเลยนะ ถือว่าถนนดีพี่น้อง ทุกสิ่งก่อสร้างยิ่งใหญ่อลังการจริงๆ อันนี้เฮาก็สิมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพเนาะพี่น้อง เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อ กินลมชมวิวจะพาเลาะพาเที่ยวเนาะพี่น้อง กราบทักทายพี่น้อง AEC ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ทั่วโลกเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งสิ่งก่อสร้างยิ่งใหญ่ตระการตาจริงๆ เนาะ มีถนนสามเลนข้างบน สามเส้นข้างบน สิเป็นทางด่วนเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 6 โมงเช้าเนาะ คือถนนดีมากเลยพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็สิมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพเนาะ เข้าเขตดินแดงนะพี่น้อง อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ขออภัยที่ภาพบ่นิ่งเนาะพี่น้อง เนื่องจากถ่ายจากมือถือเนาะ ยังบ่มีงบซื้อขากันสั่นเลยเนาะ ขอแรงเชียร์แรงใจด้วยนะจ๊ะ พามาเบิ่งความเจริญแล้วก็วิวรอบๆ เนาะ นี่แหละเพิ่นว่าคันบ่ออกจากบ้านก็บ่เห็นด่านแดนไกล เพิ่นว่า นี่คือภาพแห่งความเจริญของเมืองหลวงรอบนอกเนาะ ตอนนี้เฮาก็สิเข้าเขตบางนาเนาะพี่น้อง แม่นบ่ ถนนหนทางซับซ้อนเหลือเกินนะฮะ แบบสลับซับซ้อนกันเป็นแถวเลยฮะ ตอนนี้รถวิ่งอยู่ประมาณ 100 นะฮะ ก็เสียวอยู่นิดๆนะฮะ ถนนอยู่ข้างบนหัว ตอนนี้อยู่ในเขตบางกะปิฮะ ช่วงเช้าๆรถจะโล่งแน่เนาะพี่น้องเนาะ แต่อีกฝั่งขาออกเนี่ยติดเลยนะ เรามามุ่งหน้าเข้ากรุงเทพไปพร้อมกัน ตอนนี้มุ่งหน้าเข้ากรุงเทพนะฮะ อยู่ที่เส้นบางนากรุงเทพนะครับผม อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจนะฮะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 6 โมงครึ่งนะครับ ยังเช้าๆอยู่นะจ๊ะ เดี๋ยวมาชมวิวไปพร้อมๆกันจ้า นี่ฮะ นี่ก็เป็นอีกมุมสูงมุมหนึ่งนะฮะ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาเส้นดินแดงแล้วนะครับผม ขออภัยภาพไม่ค่อยนิ่งนะฮะ ถ่ายจากมือถือนะฮะ ไม่มีไม้กันสั่น ฝาก FC กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้นะฮะ จะได้นำมาปรับปรุงนะครับ ตอนนี้ยังถ่ายจากมือถืออยู่นะฮะ ตอนนี้อยู่ในเส้นดินแดงนะฮะ มุ่งหน้าเข้าใจกลางเมืองหลวงนะฮะ ดินแดงแจ้งวัฒนะนะฮะ แถบนี้จะมีตึกสูงเยอะมาก ตอนนี้จะแยกไปดาวคะนองนะฮะ ดินแดงดาวคะนอง แจ้งวัฒนะ ขณะเช้าๆรถก็เริ่มติดแล้วครับ ตอนนี้เราอยู่บนทางยกระดับเนาะฮะ ไม่ใช่ทางด่วน กับทักทายสบายดีพี่น้องทั้งสองฝั่งไทยและก็ฝั่งลาวเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ จะได้นำไปปรับปรุงนะฮะ คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ บรรยากาศเช้าๆ ที่ถนนเส้นดินแดงนะฮะ ทางยกระดับ ดูวิวดีมากเลยฮะ ก็อาจจะมืดไปหน่อยเพราะว่าถ่ายจากในรถนะฮะ ตอนนี้ถนนเราก็มาเหยียบเส้นทางม้าลายนะมันก็จะเป็นคลื่นหน่อยนะฮะ ก็คือสิ่งก่อสร้างยิ่งใหญ่ตระการตาจริงๆพี่น้อง สวยงามที่สุด ตอนนี้เราจะเข้าเขตประตูน้ำดินแดงนะฮะ ป้ายโฆษณายังสวยเลยนะฮะ ป้ายโฆษณาริมทางเห็นไหม สังเกตบนขวามือนะฮะ เป็นจอ LED นะฮะ สุดเส้นเลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ ที่แวะเข้ามารับชม เพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับ